ที่มันเหนื่
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
อ
สู้อย่างมีสไตล์
ย
เดี๋ยวผมจะเล่นตามเพื่อนก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวดูว่าเพื่อนโดดไหนนะครับ ลงไหนดีครับเพื่อน
ตรง
ขอโดดได้เปล่า
เบอร์อะไรอะเบอร์อะไรอะ
ผมเบอร์สองครับ
เอาไปเลยครับเอาไปเลยครับ
ไม่ไหวนะเนี่ยอะไรครับเนี่ย
โอ้สามตี้เพื่อนเอ้ย สามตี้น่ะไหวเหรอ
อะไรครับเนี่ย
สามตี้เลยนะเมื่อกี้นี่
ก็หนีสิรออะไรอะ
<laughs> ถอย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 
เมื่อเพื่อนทนมันฉันมันเหนื่อยไหนว่าถังแดงตีให้ตาย ก็เก็บไปเถอะให้เฮา
ไปเพื่อนร้องเพลงเพราะว่ะ
ได้ปืนหาอะไรก็ไม่รู้ไม่เอา
ไปชุบได้ไหมเนี่ย
มีคน
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไม่ต้องไปชุบนะ
ไม่ต้องไปชุบนะ
ไม่ต้องชุบเพื่อนด้วย
ไม่ต้องชุบเพื่อนด้วย ไม่ต้องชุบนะ
ชุบไหมเพื่อนชุบไหม
ไม่ต้องชุบนะ
ชุบไหมผมได้ไปชุบให้
ชุบครับชุบครับ
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวอ้อมลงชุบให้
ไม่ต้องชุบครับ
อ๋องั้นโอเคงั้นไม่ชุบนะ
ชุบครับชุบ
โอเคโอเค ได้ได้ <laughs> เหลี่ยมเตอะเหมือนกันนะเนี่ยพวกเราเนี่ย
เฮ้ยพี่เติมเท่าไหร่เนี่ย
เติมไป300ครับ
เฮ้ยพี่อย่ามาโม้
ยิง
ไอเกาะทองมันไม่ใช่แล้ว
โอ้ ปาผิดเลยโอ้โหชวนคุยนะ กี้เหมือนเสียงมีคน อ๋อไม่มีว่ะผมหลอนเอง
ไอพี่มันโคตรแหล่
ใช่เหรอไอดีนี้ซื้อมาประมาณ2,000 บาทอะ
เฮ้ยได้อยู่นะ
มันมีท่าไอ้นี่ให้ด้วยท่าอะไรวะ เนี่ยท่าเนี้ยแรงไหม
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่เหรอ
แต่ว่าเกาะ ทองเนี่ยเท่าไหร่เลยอ่ะ
แล้วไอเนี้ยท่าเนี้ยล่ะ มีไหม
อันนี้ได้อยู่เฟี้ยวเฟี้ยว
อ๋อแล้วอันนี้ล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
2,000ผมว่าผมตอนแรกผมว่าจะไม่เอาแล้วมัน skin ปืนมันน้อยอ่ะ
เฮ้ยแต่คุ้มแล้ว2,000จริงปะเนี่ย
ใช่ไหม หลอกผมวะเนี่ย
จริง
ผมนึกว่าเขาหลอกผมไงนึกว่าหลอกขายอะไรอย่างเงี้ย
2,000จริงปะเนี่ย
จริง
ไม่เชื่อ
จริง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 
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เอาจริงๆโกหกทำไมเรา
ไม่เชื่อไม่เชื่อมีปักธงได้ไง2,000น่ะ
ว่าแต่ว่าผมซื้อมานานแล้วไอดีเนี้ย
มีปักธงได้ไงไม่เชื่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
ออกแล้วนะ
นี่กำลังชุบเพื่อนใจเย็นดิ เออเพื่อนรีบไปไหนเนี่ยผมจะตายเนี่ยผมไม่มีไอ้วอลเลยถ้ามันมาเนี่ยผมตายแน่นอนยังเขียด
ขายที่ได้กำไรหน่อๆเลย
ขายเท่าไหร่ดีอะ
50,000 50,000 50,000
เฮ้ยป้าใครจะมาซื้อ มอไซค์คันหนึ่งเลยนะ
ได้จริงได้จริง
เราซื้อต่อผมปะล่ะ
โอ้ไม่ไหว
อ้าวใครจะมาซื้อ50,000ขนาดแพงขนาดนั้นขายไม่ออกหรอก
ขายออก
อ้าวเพื่อนออกคนนึงอ่ะ เพื่อนมีตัวมา
โอ้โห
ใช่วะ
อ่าเล่นด้วยกัน
ได้ เฮ้ยใครมาวะอ๋อเพื่อนนี่หว่าปะโถตกใจเฮ้ยหลังเข้าเพื่อน
ไม่ค่อย ไม่ค่อยเจอคนปักธงเลย
สวยเพื่อนโอ้โห ว่าอยู่เสียง
นี่ขอปักธงดูอีกทีได้ปะ
ไม่ใช่ของจริงหรือเปล่าปักธงอ่ะ
ไม่ได้ดู ของจริง
เนี่ย
ของจริง
นึกว่าเขาหลอกผมวะ
ของจริง นี่ของจริง
ถ่ายรูปเพื่อน ผมไม่รู้ว่าผมเนี่ยเวลาผมเล่นใช่ป่ะผมปักธงปุ๊บเพื่อนมันก็บอกเอ้ยเอ้ยปักหน่อยผมจะถ่ายรูป
ผมปักแล้วผม เฮ้ยมันแรงยังไง
เค
เพื่อนเราจะไปได้ยังเนี่ยเพื่อน ไปได้ยัง
ขอถ่ายรูปวันนี้
โอ้ โอ้ยเหมือนคนอื่นเลย เพื่อนมีตัวมา เกือบตายเพราะถ่ายรูปแล้วเพื่อนนะ
<laughs>
เออดีดีถ่ายรูปจนตายนะเพื่อนนะ <laughs> โอ้โหแม่แปลงเป็นกอหญ้าอย่างไวมันก็มาเรื่อยๆเนี่ยเพื่อน เพื่อนเราไปเล่นบ้านข้างล่างก่อนไหมบ้านพยาบาลไหม
เข้าไปครับ
ว่าเราตายบ่อยไงอยู่โรงพยาบาลน่าจะเหมาะอยู่
เฮ้ยผม FC เลยเนี่ยจริง
เฮ้ย FC อะไรเพื่อน
ของจริงมันของจริง
ซื้อไปล่ะขายให้
โอ้
20,000ไป
เกิน
20,000ยังไม่เอาเลยใครจะมาซื้อ
ตอนนี้ ตอนนี้ช่วงโควิดไม่ค่อยดี
โอ้โห มีลูกซองอันนี้ด้วยเนี่ยลูกซองไซตามะเนี่ยเห็นปะ
มีหมัดด้วยใช่ป่ะ
หมัดมีทุกสีเลยมีสีไฟมีไฟมีน้ำแข็งแล้วก็มี สีออกชมพูอ่ะ
ก็จ้าบอ่ะ
รู้เจอคนทีไรมือสั่นทุกทีเป็นไหมเพื่อนเป็นไหม
เป็นอยู่ครับ
เจอคนทีไรมือสั่นนะ มันรู้สึกเหมือนแบบตอนเจอแบบ เจอแฟนครั้งแรกอ่ะ จะขอเขาจับมืออะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย เลยอ่ะ
เออใจมันแบบใจประซิวอ่ะ
ตุ๊บตุ๊บ
ตุบๆเลยอย่างนั้นแหละ แต่พอได้จับครั้งแรกปุ๊บตับๆเลยนะเพื่อน
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เพื่อนเราไม่มีใครดูหน้าบันไดเลยเหรอเดี๋ยวมันย่องขึ้นมาน่ะ ผมหลบตรงนี้ได้หัวผมมิดอยู่ โคตรมิดเลย
ซื้อ2,000หรือ20,000เอาจริง
2,000 2,000แต่ว่าซื้อนานแล้วไงเอ้าเฮ้ยมีคนอยู่กับเราเนี่ย มันอยู่ไหน อยู่บนหลังคาหรือใต้บ้าน
คือแบบ ซื้อมาไม่ต้องเติมเลย
เพื่อนเดี๋ยวดิโฟกัสกันตรงนี้ก่อนดิ
<laughs>
มันอยู่บนบ้านแล้วเหรอ เอามาเพื่อนมาเคลียร์หน่อยเพื่อนมาโอ้ย ตายดาวดาวดาวหนึ่ง เฮ้ย
มีคนดูอยู่ปะมีคนดูปะ
ไม่มีเลยเพื่อน
โอ้นี่ก็มีคนดูให้ปักธงทั้งหน่อย
อ๋อโอเคโอเคได้ได้เพื่อนเพื่อนไปเล่นข้างบนปะไอ้บ้านโรงเรียนปะ
มีคนดูให้ลูกตาปักธงด้วยนะ
ได้ได้ได้ถ้ามีเดี๋ยวจัดให้
มันดูเนี่ยให้มันรู้ว่าเราตึง
เออปักโชว์เลยไหม แบบตรงนี้เลยไหมแบบ
เอาเลย
ทางเข้าเนี่ยไม่ให้มันมาเนาะ เออมาดิ
ให้มันรู้ให้มันรู้
เออให้มันรู้ว่าเราตึงแต่เราไม่ตึงนะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
ตึง
เราโกหกกันอย่างเงี้ยมันจะดีเหรอ
ตึงเราตึง
แล้วถ้ามันอยากได้ธงมันอยากมาถ่ายรูปมันไม่ไปโถมเราเหรอ
หยาบเลยอ่ะ
เราลุ้นแชมป์ว่ะ อ้าวเพื่อนแล้วไม่เอาไปวาง ทุกวงอยู่กับเรา เพื่อนมาเพื่อน ขวาขวาขวามีตัวเห็นปะ เฮ้ยเพื่อนรีบยิงจังเลยอ่ะ จะไม่เข้าบ้านเลย เล่นในบ้านนะเพื่อนมา ผมตั้งไอ้วอลให้เพื่อนมา เล่นในบ้านเล่นในบ้านเพื่อน เฮ้ย มาแล้ว ดาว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  เพื่อนช่วยผมด้วย ดาวหนึ่งเพื่อนดาวหนึ่ง
ผมเอาไปแล้วครับ
ผมไม่มีไอ้วอลเล่นแล้วเพื่อนเอ้าเหลือผมคนเดียวเหรอ
ใช่ครับ
ชิบหายแล้วเพื่อนเอ้ย เล่นไงดีเนี่ย เอา โอ้ เพื่อนโอ้ยของเล่นเนี่ยเพื่อนโทษที
เอามาเอามาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราได้เที่ยวอะไรเนี่ยแต้มเราบวกเปล่า
บวกบวกครับบวก
เจอคนแล้วมือสั่นอ่ะ
เป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกัน
โอ้ โทษทีโทษที